คนบางคนก็บอกว่าผมก๊อปน้าเน็กมา
อืม
ซึ่งเอาจริงก๊อป
ก็ <laughs> ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ก๊อป ผมรู้แล้วมันมีเราสายต่อไปเราโทร
เออ อืม
รายการเราเนี่ยมันไปทับรอยของรายการหนึ่ง
นะ
ของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นตัวท็อปของเมืองไทยแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่มานานมาก
อ่า อืม
นั่นคือน้าเน็ก
อ่า
รายการนี้คือผมว่าเรากำลังทับลายเพราะน้าเน็กปกติมันจะมีรายการคุยให้เด็กมันฟัง
แล้วจะเป็นช่วงเนี้ยมีช่วง
คือ ช่วงโทรหาชาวบ้านโทรหานู่นไปโทรหาพี่เบิร์ดบ้างโทรหาคุณปัญญาบ้าง
เออ อืม
แล้วผมเนี่ยทำรายการ Meet Coolkids มาเนี่ย
อืม
ช่วงสองมันก็มีการให้คำปรึกษาคน
อืม
คนบางคนก็บอกว่าผมก๊อปน้าเน็กมา
อืม
ซึ่งเอาจริงก๊อป
ก็ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ก๊อปคอนเซ็ปต์เราคนละแบบกัน
อ่า
ของน้าเน็กเนี่ยจะเป็นแบบ feel ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในการคุยหน่อยแต่ของผมเนี่ยจะเป็นคุยกับวัยรุ่นซะส่วนใหญ่
อืม อืม
ซึ่งผมว่าในเมื่ออันนี้เราต้องโทรหาน้าเน็กซะหน่อยมาพี่
นะ
มา
ลองดู
รับหรือเปล่า
มึงว่ารับไหม
ไอ้เหี้ยโทรไปตอนนี้เขาด่าเปล่า
ไม่ด่า
นี่เราอัดกี่โมง
ไม่ด่า มึงคิดดู
2 ทุ่มครึ่ง
คนอื่นน่ะเขาโทร5-6 ทุ่มเลยรายการเขาอะ
อ๋อไหวแล้ว
เออ
ไม่แต่เวลานี้เขาไลฟ์อะไรอยู่บ้างเราโทรหาเขาอะ
ไม่รู้ลองโทรดูถ้าไลฟ์ปุ๊บแม่งไลฟ์ชนไลฟ์
ลอง
เออแต่ว่าไม่ค่อยรับเพราะเวลากูโทรไปหาแกแกก็ไม่ค่อยรับ
ไม่รู้แต่รู้ไอ้แต่ผมเคยโทรเขาเคยโทรมาหาผม เขาโทรมาหาผมบ่อย
เอาแบบสุดสายนะ
สุดสาย
สุดสาย
สุดสายแน่
อยากรู้เหมือนกัน
รับไหมสุดสายแน่
ว่ารับหรือเปล่า
ฮัลโหล
เฮ้ยรับว่ะ
เฮ้ยนะครับ
โบ๊ท
อุ้ยโอ้ยเรียกชื่อผมด้วยสวัสดีครับนะครับ
โบ๊ทว่าไง
นะครับตอนนี้ผมอยู่ในรายการ Meet Coolkids นะครับนะ
คืออย่างนี้ครับนะคือเราเห็นน้าเนี่ยโทรไปหาคนนู้นคนนี้แล้วเราก็อยากโทรหาน้าบ้าง
อ่า อ๋อ
วันนี้น้าอยากคุยอะไรกับเราครับ
กูจะไปอยากคุยอะไรกับพวกมึงวะ
เอาก็ใช้คำน้าไงน้าชอบใช้คำนี้กับคนโทรมาอ้าววันนี้น้าอยากคุยอะไรกับผม
มีอะไรอยากคุยกับพี่ครับ
นั่นหมายความว่าวันละคนก็โทรมาหากูสิเหี้ย อันนี้มึงโทรมาหากู
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไงใช่ผมโทรหาน้าใช่ไหมผมโทรหาน้าแล้วเนี่ยคำถามผมคือวันนี้น้าอยากคุยอะไรกับผม
เออ จะไปอยากคุยอะไรกับพวกมึง
โอเคผมมีเรื่องอยากคุยกันนะ
อ่า
ผมมีปัญหาปรึกษานะฮะ
อ่า
นะฮะผมทำอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมาตั้งแต่ผมอายุ14เข้ามาตั้งแต่สมัยอยู่bangchannel
อืม
อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมา10 กว่าปี
อืม
จนปัจจุบันเนี่ยอยู่มาเนี่ยเพิ่งครบ10 ปีเมื่อไม่นานมานี้เองแม่งไม่มีใครรู้จักผมเลยนะผมทำไงดีวะ
อืม
เหตุผลง่ายๆเลยก็คือไอ้โฟส
ครับ
ปัญหาของมึงคือมึงไม่มีงานแจ้งเกิด
แล้วผมต้องทำไงให้มีงานแจ้งเกิดวะนะ
มึงไม่มีงานแจ้งเกิดเพราะว่ามึงทำงานที่เป็นใครก็ได้อันนี้จริงจังเลยนะ
งั้นตอนนี้ผมจะทำงานอันไหนดีให้มันแจ้งเกิดวะนะขอแบบในเมื่อน้าเป็นโปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่ยักษ์ใหญ่มากแล้วน้าปั้นคนมาเยอะมากผมขอแบบน้าขอ golden content ให้ผมสักอันนึงได้ไหมผมจะได้เอาไปทำแจ้งเกิดตัวเอง
เอางี้ กู กูจะให้มึงได้ดีกว่านั้นอีกกูจะไม่ให้คอนเทนต์แต่กูจะให้หลักการที่มึงจะไปคิดได้เป็นสิบสิบร้อยร้อยคอนเทนต์เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
จำเอาไว้นะในฐานะที่มึงก็โตมากับทีวี
ครับ
มึงสังเกตไหมว่าออนไลน์เนี่ยถ้าเทียบกับทีวีเนี่ยมึงว่ามันต่างกันยังไง
อืม ทีวีเนี่ยคนดูโดนบังคับให้ดูออนไลน์คือคนเลือกดูอะไรก็ได้ถูกป่ะครับ
คิดอย่างนั้นก็ได้แต่กูจะอธิบายแบบนี้ละกันสำหรับที่กูถามมึงไปเมื่อกี้ เนี่ยมึงต้องง้อมันแต่ออนไลน์แล้วต้องง้อคนดู
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าถ้าในทางกลับกันถ้าเกิดเรามองในฐานะคนดูเนี่ย แปลว่าละครออก2 ทุ่มมึงต้องรีบถอกลับบ้านไปเพื่อจะดูมัน
อ่า
อืม
แต่ออนไลน์เนี่ยมันคนดู ดูตอนไหนก็ได้
อื
ไม่ต้องรอตอนออกอากาศดูย้อนหลังก็ได้แปลว่า
ม
อืม
อะไรแล้วก็โต้ตอบได้เม้นด่าได้แปลว่าอะไรแปลว่ามึงจะต้องมีคอนเทนต์หรือมึงมี channel ที่มันเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ยทำคอนเทนต์ที่คนดูได้อย่างเดียวเพราะมันจะไม่ต่างกับทีวี
อ่า
อืมอืมใช่ใช่
มึงลองสังเกตดูทุกคอนเทนต์ในเพจนั้นถ้าจะเป็นงานไลฟ์สดหมดการไลฟ์สดแม่งคนดูทำอะไรได้กับเราได้มากกว่าดู และสองคอนเทนต์ออนไลน์ที่ผู้คนจะติดตามเนี่ยคือคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาทั้งทางตรงและทางอ้อม
อ่
อืม
ทีนี้ถามว่าคอนเทนต์มันคืออะไรทีนี้ก็จะมาข้อที่3คือมันก็ต้องเป็นเรื่องที่มึงอินด้วยชอบด้วยมึงถึงจะพูดมันได้ทุกวันไม่มีวันจบ
า
อืม
สิ้น
อ่า
อ่า
เพราะมึงอ่ะเป็นคน แต่งตัวเก่ง
ครับ
มึงอ่ะเป็นคนเข้าใจเรื่องแฟชั่น streetwear เป็นอย่างดีมึงไม่ใช้ความเก่งของมึงในการช่วยเหลือผู้คนในเหี้ยมึงแม่ง รับหน้าที่เหมือนเป็นสไตลิสต์ให้วัยรุ่นอ่ะพาน้องหรือเด็กวัยรุ่นรุ่นน้องอ่ะไปซื้อเสื้อผ้า
อ่า
สอนมันแต่งตัวนี่ไงเห็นไหมนี่คือคอนเทนต์คือหนึ่งมันออกจากตัวมึงสอง มันเชื่อมโยงกับคนไอ้เหี้ยนั่นหมายความว่าคนก็จะ inbox หรือบอกว่าพี่โป๊ตพาผมไปซื้อเสื้อผ้าหน่อย
อ่
เหี้ย
อืม
า
อืม
เห็นไหมง่ายจะตาย
โอเค รายการนี้ขึ้นเลยรายการนี้ขึ้นเลยวงเล็บให้พี่หน่อยนะเล็กคิดให้เอามาเลยมาเลยรายการนี้ขึ้นเลย
ง่าย ง่าย
ชื่อรายการน้าเน็กคิดให้
รายการ ชื่ออะไร
อันนี้กูคิดแบบช่วยๆเร็วๆเลยนะ
เออตัดเป็นน้าเล็กคิดให้
มึงใช้ความสามารถของมึง
อ่า
มึงมีหน้าที่ไอ้เหี้ย ให้คำปรึกษาด้านการแต่งตัวแบบสไตล์วัยรุ่นไง
เออ อ่
อืม
มีน้องคนไหนแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่า
า
น้องคนไหนแม่งไม่คูลน้องไหนแม่งไม่แต่งตัวยังไงน้องอะไรเงี้ยเฮ้ยมาเดี๋ยวพี่โค้ช เดินเป็นเพื่อนช้อปปิ้ง
อ่
อืม
แล้วถ้าทางที่ดีนะเยี่ยมมึงต้องออกให้มันด้วย
า โอ้โห
ออกตังค์ให้ด้วยออกตังค์ให้ด้วย
โหนะตอนเนี้ยท่าทางผมดูคล่องแคล่วนะแต่สภาพคล่องไม่คล่องว่ะ
ในที่นี้มึงอาจจะไปหาสปอนเซอร์ไง
อ่า
หาสปอนเซอร์เป็นร้านแบรนด์ streetwear ที่เขาอยากโปรโมทไงมึงก็บอกว่าเฮ้ย support ชุดหน่อยเดี๋ยวจะพาน้องมา makeover อะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืม
เปลี่ยนเด็กแบบแต่งตัว
ชื่ออะไร
เด็กแต่งตัวกะโหลกกะลาหมาไม่แดกให้เป็นเด็กเจ๋งๆอ่ะ
เออ อ๋อ
อืมหรือแม้กระทั่งแบบ
มึงจะดีลกับร้านให้มึงรู้จัก
หรือแม้กระทั่งแบบคนที่แต่งคูคูพาไปแว้นก็ได้ใช่ไหมนะ
ก็ผมอยากแว้นอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยกูแค่คิดเร็วๆก็คือหนึ่งเห็นไหมคอนเทนต์
อืม อืม
มันเชื่อมโยงกับผู้คนคือหนึ่ง คนก็จะดูแล้วก็จะทำตามมึงหรือสอง
อืม
คนที่เขาแม่งอยากได้ความช่วยเหลือจริงๆเขาอาจจะติดต่อมึงมาและสามไอ้เหี้ยมึงก็ได้ลูกค้าสปอนเซอร์ไงคนที่เขาอยากโปรโมท
อ๋
อืม
หรืออะไรพวกนี้เห็นไหมเราเอาหลายๆอันมา
อ
plug in เชื่อมโยงกัน
อ๋อ
อืมอืม
นี่คือกูคิดแค่เท่าที่กูรู้จักมึงนะกูยังไม่รู้ว่ามึงมีความสามารถมีสิ่งที่มึงอินมีสิ่งที่มึงสนใจอีกมาก
โอ้โห
อืม
ต้องกราบขอบคุณ
บนหลักนี้ บนหลักนี้บนหลักนี้บนหลักที่มึงจะ
อ๋อ
อืม
เชื่อมโยงกับผู้คนแล้วคนนั่นก็มากกว่าดูอ่ะ
อ่าโอเควิเฮียกะโทรมาขำๆจริงจังว่ะได้ข้อคิดดีว่ะ
อืม ดีดี เออจริงจังมากเลย
ลองดูอ่ะเหี้ยลองดู
นะ
ถ้า ผมทำรายการ Makeover นี้ขึ้นมา น้าเป็นคนแรกผมเลยป่ะ
อืม
เอาดิกูช่วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคครับนะงั้นเดี๋ยวขอไปคิดต่อ
เอาดิ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ